หากจะพูดถึงเฉพาะถนนในกรุงเทพมหานคร พบว่ามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้นเกือบทุกพื้นที่ อาทิถนนสุขุมวิท ซึ่งเป็นถนนที่ติดอันดับต้นๆที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาโดยตลอด ด้วยความที่มีเส้นทางสัญจรตัดผ่านแหล่งชุมชนธุรกิจใจกลางเมืองหลวง จึงมีผู้คนและรถราสัญจรไปมาขวักไขว่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน ซึ่งสิ่งนี้เองที่เอื้อต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนสำหรับสาเหตุหลักของอุบัติเหตุที่ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือการขับรถเร็ว และตามด้วยการตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด โดยเฉพาะบริเวณปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ถือได้ว่าเป็นแชมป์ของสถานที่ที่เกิดเหตุบ่อยที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ลัดเลาะ และตัดหน้ารถคันอื่นในระยะกระชั้นชิด ขณะที่รถคันอื่นจอดรอสัญญาณไฟจราจร เมื่อรถเคลื่อนตัวจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังนั้นหากต้องการเปลี่ยนช่องจราจรจึงไม่ควรทำอย่างกระทันหันหรือกระชั้นชิด ผู้ขับขี่ควรให้สัญญาณไฟกระพริบอย่างน้อยสามครั้ง และชำเลืองดูกระจกทั้งสองด้าน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรถคันอื่นแซงขึ้นมา แล้วจึงค่อยเปลี่ยนช่องจราจร นอกจากนี้อุบัติเหตุบริเวณดังกล่าวยังเกิดจากรถที่ออกมาจากซอยแยกย่อย เข้าสู่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เพื่อมุ่งหน้าไปยังถนนสุขุมวิทเบียดแย่งช่องจราจรกับรถทางตรง ซึ่งบางครั้งก็ใช้วิธีตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดเช่นกัน กรณีนี้ต้องทำความเข้าใจว่าการขับขี่บนท้องถนนที่ถูกต้อง ต้องให้รถที่อยู่ในเส้นหลักหรือทางเอกไปก่อน โดยรถที่อยู่ริมทางร่วมหรือทางแยกนั้น ให้ถือว่าเป็นรถในทางโท อย่างไรก็ตามผู้ขับขี่ทั้งสองเส้นทาง ควรเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยเหตุนี้เอง วิริยะประกันภัยจึงได้จัดตั้งโครงการ วิริยะประกันภัยสร้างวินัยจราจรขึ้น เพื่อรณรงค์และย้ำเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนมีสติในขณะขับขี่ และปฏิบัติตามกฎจราจร และนอกจากนี้วิริยะประกันภัยยังได้รวบรวมสาระความรู้ เทคนิคการขับขี่และการดูแลรถเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ จากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือกปท.มาฝากกันอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้มีเรื่องราวของรถที่เสื่อมสภาพจากการไม่ใช้งานค่ะ รถยนต์แม้ว่าจะใช้น้อย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เสื่อมสภาพ เพราะรถยนต์ถือเป็นทรัพย์สินที่มีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาและการใช้งานดังนั้นแล้ว ใครที่กำลังมั่นใจว่าตัวเองมีรถที่จอดทิ้งไว้กับบ้านโดยไม่ได้ใช้งาน หรือใช้งานน้อยมากๆ จะหมายถึงว่า รถคันนั้นเป็นรถสภาพดี หากขายต่อต้องได้ราคาที่คุ้มค่านั้น ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก เพราะการไม่ติดเครื่องยนต์รถยนต์เป็นระยะเวลานานๆ อีกทั้งยังละเลยต่อการเปลี่ยนถ่ายสารหล่อลื่นต่างๆ เพราะเห็นว่าคงไม่จำเป็น เพราะรถถูกใช้งานน้อยนั้น เป็นการสร้างความเสียหายอย่างมากต่อสภาพเครื่องยนต์ เนื่องจากของเหลวเหล่านี้จะเกิดปฏิกิริยาเวลาเสื่อมสภาพ โดยมีลักษณะเป็นฟองอากาศหรือยางเหนียว หากฝืนใช้งานในสภาพที่ของเหลวหมดอายุ ยางเหนียวๆพวกนี้ก็จะไปจับที่กลไกต่างๆ ทำให้เครื่องยนต์เสียหายร้ายแรง อีกทั้งยางล้อรถยนต์ก็อาจเสียรูป เพราะถูกน้ำหนักของรถกดทับไว้ในขณะที่รถจอดอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานๆ ดังนั้นแล้วจึงควรนำรถออกมาใช้งานบ้างอย่างน้อยเดือนละประมาณ สิบแปด กิโลเมตร และเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆตามระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้รถยนต์พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยในการขับขี่อีกทางหนึ่งนั่นเอง และนอกจากการตรวจสภาพของรถยนต์แล้ว อย่าลืมตรวจสอบประกันภัย ภาษีและพรบด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ วิริยะประกันภัยสร้างวินัยจราจร เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับกิจกรรม หมวกกันน็อกป้องชีวิต แจกหมวกกันน็อกสำหรับเด็กสัปดาห์ละสองใบ สำหรับผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้ได้แก่